ครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงวันนี้หุ้นอสังหาขึ้นกันเนาะ
ครับ ก็ก็ก็จะเห็นว่าตัววันนี้กลุ่มถ้าดูใน sector นะครับที่โดดเด่นนะครับก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวกลุ่ม
อ่า อืม
property นะครับที่เอ่อแต่ว่าภาพรวมภาพรวมของกลุ่มอาจจะติดลบเล็กน้อยนะครับ
ค่ะค่ะอืม
แต่ว่ามีบางตัวอย่างตัวเล็ก หรือว่าตัวที่ลงมาเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องเก็งมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐนะครับ ที่อาจจะมีออกมาในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเป็นตัวหุ้นนะครับ ตัวหลักก็เหมือนเดิมมันชอบ เอ พี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ Q House
ค่ะ
เหมือนเดิมสองตัว แล้วก็ถ้าเป็นเก็งกำไรพรุ่งนี้อาจจะตามอาจจะตาม เอ็น ซี เอช นะครับ เอ็น ซี Housing
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ขึ้นมาขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มองก็ก็น่าจะไปได้ต่อนะ
เท่าไหร่อ่ะ
นะครับ ถัดไปประมาณขายประมาณสัก
<laughs>
สองจุดศูนย์สี่ สองจุดศูนย์หก
ค่ะ
สองจุดศูนย์แปด
เสีย
ประมาณแถวเนี้ยฮะ
ค่ะ
ใกล้ๆ สองจุดหนึ่ง นะครับพี่
ค่ะ
อืม แล้วก็ เอ่อ สมมุติว่าย้อนลงลงมาเนี่ย ถ้าซื้อราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ซื้อ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ก็คัดลอสสักประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า ละกันต่ำกว่าไม่ดี
หนึ่งจุดแปดห้า
นะครับสำหรับตัว เอ็น ซี Housing
อืม
ครับ ก็ให้ตัวเด่นตัวเดียวแล้วกันพี่ตามพวกเนี้ย เพราะว่าตลาดมันก็ไม่ไปไหนวันนี้ วันนี้ผมแทบไม่ได้มองจอเทรดเลยพี่บอกตามตรง
ค่ะได้ได้วันนี้ก็เงียบเนาะอืม
อืมครับ แล้วก็เซ็ตถ้าเซ็ตก็ยังเวอ่ะอือฮึตอนนี้ก็ก็แกว่งในในประมาณแถวกรอบล่างหนึ่งสามหกศูนย์
ค่ะ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ตรงนี้ฮะถ้าตราบใดที่มันยังไม่ต่ำกว่า
อืม
ก็สามารถที่จะมีโอกาสนะครับ โดยเฉพาะช่วงแรกของพรุ่งนี้ในการเก็งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะขึ้นมา ขึ้นมาแถวประมาณ ให้ดูกึ่งกลางก่อนแล้วกันประมาณสักหนึ่งสามเจ็ดห้า หนึ่งสามแปดศูนย์ถัดไปประมาณหนึ่งสามแปดห้าประมาณแถวเนี้ย
อืม
นะครับ แต่ที่ต้องระวังหน่อยก็คือถ้าหลุดหนึ่งสามหกศูนย์มาเนี่ย คือบรรยากาศในการเก็งกำไรเนี่ยมันอาจจะอาจจะยากขึ้น เพราะว่า
ค่ะอืม
ถ้าต่ำกว่าหนึ่งสามหกศูนย์เนี่ยเซ็ตจะการอ่อนตัวมันจะภาพมันชัดเจนขึ้น
ค่ะ
รับถัดไปหนึ่งสามสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ประเด็นสำคัญพรุ่งนี้ก็มีสองเรื่องเรื่องตัวปัจจัยประเทศก็คือประชุมครม.ใช่ไหมฮะน่าจะทราบผลช่วงบ่าย
อืม
แล้วก็มีถ้าต่างประเทศน่าจะรู้ช่วงเช้าเลยก็คือตัวเลขส่งออกจีนนะครับ
ค่ะ
ว่า ถ้าเกิดว่าแย่คาดเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นปัจจัยลบต่อตลาดด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าถ้าดูจริงผมว่าเซ็ตมีแนวโน้มสูงว่าอาจจะหลุด หนึ่งสามหกศูนย์ นะ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดต่างประเทศก็เป็นช่วงพักตัวด้วยเหมือนกันจากที่ฟื้นตัวมาระยะหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อ่ะ แล้วท่อเอ้ยแล้วฟิวเจอร์จะเล่นท่าไหนล่ะ
ครับ ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์ก็ถ้าให้ชัวร์เนี่ย คือรอหลุดสักประมาณ แปดเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวนะตอนนี้เท่าไหร่พี่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นซีรีส์ยูปิดไปยังครับ
ปิดยังยังอีก
ยังใช่ไหมตอนนี้มัน
สามนาที
แปดแปดสอง ใช่ไหมถ้าประมาณสัก
ค่ะ
แปดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดหก ต่ำมา short ตาม
อืม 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 อืม
อืม นะฮะ แล้วก็รับถัดไปประมาณ แปดหกห้า
ค่ะ
ครับ อืม หรือว่า รอมันขึ้นมาด้านบน ก็ ก็คง short อะ ประมาณแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
ครับผม
อืม
ส่วนที่ใครที่ Open Long ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มอนิเตอร์ แปดเจ็ด แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดห้า ถ้าต่ำกว่า cut loss
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่า พรุ่งนี้ถ้าดัชนีฟื้นตัวมาโอกาส ผมว่าถ้าสั้นๆกำไรไม่มากก็น่าจะปิดนะครับ
โอเค
อืม ประมาณสักเนี่ยแหละใกล้ๆ แปดเก้าศูนย์นะก็น่าปิด
ค่ะ ค่ะ
เพราะที่บอกคือตลาดมันมีความเสี่ยงว่าเซ็ตจะหลุดหนึ่งสามหกศูนย์
ค่ะ
และตัว
ค่ะ
ซี ดี ยู ก็มีโอกาสหลุดประมาณ แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
อะไรเงี้ยลงมาที่แปดหกห้า
อืมอืม ได้
ครับ
โอเค เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ